สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่องนะครับ การใส่เกลือให้กับต้นไม้นะพี่น้องมันมีประโยชน์อะไรนะครับ การใส่เกลือให้ต้นไม้นะครับ อย่างแรกก็คือเร่งการออกดอกของพืชนะครับ อย่างที่สองนี่คือเพิ่มความหวานให้กับผลไม้เนาะพี่น้อง สำหรับหลักการและเหตุผลนะครับ คือว่าเมื่อเราใส่เกลือลงไปในดินนะครับ ความเข้มข้นของน้ำนะครับ ที่อยู่รอบนอกต้นไม้นะครับ จะมีความเข้มข้นสูงขึ้นนะครับ น้ำที่อยู่ในต้นไม้ของเรานะครับ จะเกิดกระบวนการออสโมซิสนะครับ ก็คือไหลออกมาด้านนอกนะครับทำให้ต้นไม้นี่เครียดนะครับพอต้นไม้เครียดนะครับ เขาจะสร้างสารชนิดหนึ่งขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นฮอร์โมนพืชนะพี่น้อง นั่นก็คือสารเอทิลีนนะครับ จะทำหน้าที่ในการกระตุ้นให้พืชนี่ออกดอกนะพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในเกลือนะครับนอกจากจะมีโซเดียมคลอไรด์แล้วนะครับ ยังมีเกลืออีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือโพแทสเซียมคลอไรด์นะพี่น้อง ซึ่ง ละลายปะปนกันอยู่นะครับโพแทสเซียมคลอไรด์เนี่ยก็ พี่น้องจะรู้จักกันดีในปุ๋ยแอนเคมีสูตร 0060 นะครับ นั่นคือตัวเดียวกันนะพี่น้อง ซึ่งโพแทสเซียมนะครับ พี่น้องก็จะรู้กันดีนะครับ ว่าจะ ช่วยในกระบวนการสะสมแป้งสะสมน้ำตาลนะครับทำให้ ผลไม้จะมีรสชาติหวานขึ้นนะพี่น้องนี่คือประโยชน์นะครับของเกลือที่ใส่ลงไป แต่ว่าเกลือนี่ก็มีผลเสียอยู่ด้วยครับพี่น้อง แต่ว่าผมจะพูดในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ